เรื่องสำคัญที่พ่อแม่ต้องปฏิบัติ นักวิชาการระบุว่า ธรรมชาติของเด็กมักจะคิดว่าความคิดและความต้องการของเขาเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และเด็กมักจะคิดถึงตนเองก่อนเสมอ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการอบรมเลี้ยงดูลูกให้เป็นเด็กดีมีคุณภาพ มีข้อแนะนำดังนี้ 1. ควรศึกษาหาความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูก เพื่อให้ลูกได้เติบโตเป็นคนดี มีคุณภาพ และใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข 2. ให้เวลาและดูแลเอาใจใส่เลี้ยงดูลูกอย่างใกล้ชิด เพราะธรรมชาติของเด็กจะมองเห็น ได้ยิน รู้จักตอบสนองต่อรส กลิ่น และสัมผัสตั้งแต่แรกเกิด เด็กเรียนรู้ได้เร็วจากคนใกล้ชิด และจากประสบการณ์ของตนเอง พ่อแม่จึงต้องให้เวลาอยู่กับลูกอย่างใกล้ชิด เล่นกับเขา จัดสภาพแวดล้อมให้น่าสนใจและปลอดภัย และเพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน 3. อบรมสั่งสอนพร้อมเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก การเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดคือ การเรียนรู้จากการกระทำของพ่อแม่ ดังนั้นพ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่อง ความกตัญญูกตเวที ความซื่อสัตย์ ความประหยัด รู้จักพอเพียงในสิ่งที่มี ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ ความอดทน การมีความสัมพันธ์อันดีกับผู้อื่น การให้การช่วยเหลือและการแบ่งปัน ความมีวินัยต่อตนเองและผู้อื่น ความนับถือในตนเอง การมุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จ 4. อบรมสั่งสอนผ่านกิจวัตรประจำวัน ด้วยการฝึกระเบียบวินัย เริ่มจากการเข้านอนและตื่นนอนอย่างเป็นเวลา สอนให้ลูกรู้จักการให้และการแบ่งปัน ฝึกให้รู้จักการรอคอย เพื่อให้เด็กควบคุมตัวเองได้มากขึ้น 5. ฝึกให้ลูกรู้จักช่วยเหลือตนเองอย่างเหมาะสมตามวัย เพื่อให้ลูกสามารถทำกิจวัตรประจำวันของตนได้ เช่น ฝึกให้ขับถ่ายเป็นเวลาและเป็นที่เป็นทาง เมื่อเข้าโรงเรียนอนุบาล เด็กควรแปรงฟันได้ สามารถทานอาหารเองได้ และสามารถบอกความรู้สึกหรือความต้องการของตนได้ 6. สร้างแรงจูงใจที่ดีอย่างสม่ำเสมอให้ลูก พ่อแม่ควรชมเชยหรือให้รางวัลลูกเมื่อลูกพยายามทำความดี หรือในโอกาสพิเศษ ตัวอย่างรางวัลได้แก่ รางวัลทางสังคม เช่น รอยยิ้ม การกอด เสียงปรบมือ การชมเชย รางวัลทางกิจกรรม เช่น ไปเที่ยวนอกบ้าน สิ่งของรางวัล เช่น ไอศครีม ขนม ตุ๊กตา ของเล่น เงินออม เป็นต้น หลังจากนั้นค่อยๆลดรางวัลลง จนกระทั่งเด็กมองเห็นคุณค่าในตัวของเขาเอง 6 ข้อนี้เป็นสิ่งที่พ่อแม่พึงปฏิบัติต่อลูก เพื่อให้ลูกเติบโตเป็นคนดี และมีคุณภาพสูงสุด